สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโตโน่ร่ายความในใจหลังละครดังกระแสแรงแต่เรตติ้งไม่ปังสำหรับละครฟอร์มยักษ์ของช่อง 3 เรื่องดวงใจมนตราซึ่งเป็นการ comeback ของคู่จิ้นโตโน่-ภาคินคำวิไลศักดิ์กับณิชา ณัฏฐณิชาดังวัฒนาวนิชซึ่งปัจจุบันละครดำเนินเรื่องมาถึงตอนที่ 6 แต่เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีเรตติ้งอยู่ที่ 1.7 เท่านั้นท่ามกลางกระแสพูดถึงอย่างมากจนเกิดแฮชแท็กดวงใจมนตรา EP 6 โดยหนุ่มโตโน่ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยการทวิตข้อความว่าอย่าเอาชีวิตไปยึดติดกับตัวเลขเลยครับเราไม่ใช่เครื่องคิดเลขละครทุกช่องทำมาเพื่อความสุขความบันเทิงให้แง่คิดและจินตนาการพลังงานดีๆกับท่านผู้ชมทุกคนนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดรักนะครับคนดูทุกคนแฮชแท็กดวงใจมนตรา EP 6ท่ามกลางแฟนคลับและแฟนละครเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมากอาทิเช่นจริงมากอย่าไปอะไรกับเรตติ้งเพราะเรตติ้งไม่ใช่เครื่องวัดละครและเรตติ้งก็ไม่ใช่ตัววัดความดังของละครเหมือนกันอีกคนบอกว่าสำหรับพี่นะแค่ feedback ที่ได้รับมันดีขนาดนี้ก็คุ้มแล้วบทละครสนุกกระชับ location สวยทุกฉาก CG เลิศนักแสดงแน่นแถมฝีมือเด่นทุกคนพระนางเคมีทะลุจอมากเรตติ้งจะเท่าไหร่มันไม่สำคัญเลยแต่ขอให้สมกับคุณภาพนิดนึงก็ดีแฮ่ๆอีกคนบอกว่าเราห่วงความรู้สึกผู้สร้างทีมงานนักแสดงมากกว่าค่ะถ้าพวกคุณโอเคเราก็สบายใจอีกคนบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้ยึดติดเท่าไหร่ค่ะแต่อยากให้ทีมงานดีใจจะได้มีกำลังใจทำละครดีๆให้ดูอีกต่อๆไปรักเช่นกันครับอีกคนบอกว่ากลับมาดูละครอีกครั้งก็เพราะพี่โน่นะคะอีกคนบอกว่าสุดยอดละครจริงๆข้าหลงรักละครจนถอนไม่ขึ้นแล้วอะไรมันจะ Amazing ขนาดนี้สนุกมากอีกคนบอกว่าไม่แปลกใจที่เรตติ้งไม่พุ่งทั้งที่สนุกขนาดนี้อะคนไทยบริโภคแต่ละครย่อยง่ายไม่ต้องคิดละครชั้นเดียวไม่มีมิติวิดวิดตบตบตีตีแย่งผัวกันละครแฮชแท็กดวงใจมนตรา EP 6 นี้คือแบบปมแน่นแฟนตาซีพล็อตล้ำนำโลกโอ้ยไม่รู้ฉันจะดูดูคนเดียวก็ดูเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ